แล้วก็ภาพที่อยู่บนหน้าหนึ่งทุกฉบับนะประเด็นการเมือง ก็คือการ ถ่ายภาพบูนะร่วมกันของครม.ชุดใหม่ นะก็เป็นภาพประวัติศาสตร์
ค่ะ
นะทุกรัฐบาลก็จะมีแบบนี้
อืม
นะก็จะได้เห็นหน้าค่าตากันอย่างครบครัน
ค่ะ
เนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็จะเห็นองค์ประกอบแตกต่างออกไป
ค่ะ
เพราะว่าจะมีคนนอกเข้ามาด้วย
อืม
นะ แต่ว่าหลายท่านก็เป็นอดีตรัฐมนตรี
ค่ะ
ก็มีคนหลายคนเหมือนกันนะที่เป็นรัฐมนตรีใหม่ป้ายแดงเนี่ยอย่างในภาพเนี่ย
อา ค่ะ
นะมี คนหนุ่มคนสาวนะขยับขึ้นมา
อืม ค่ะ
เนี่ยครับ
ก็มีความหลากหลายขึ้นนะคะ
อันนี้บรรยากาศหน้าตึกไทยคู่ฟ้าเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก่อนจะไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถือได้ว่าตอนนี้ครม.ถวายสัตย์ปฏิญาณเรียบร้อยแล้วเนี่ยภาพนี้ฮะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวานครับ ทีนี้ต้องรอการ แถลงนโยบายต่อรัฐสภา
ค่ะ
น่าจะภายในเดือนนี้
สัปดาห์หน้าทันไหมคะพี่?
น่าจะเป็นสัปดาห์หน้านี่แหละ
เออ สัปดาห์หน้า
แต่แต่จะเป็นวันไหนรอวันนี้ทางวิปสามฝ่ายคุยนะเพราะต้องมีวุฒิสภาด้วย
ค่ะ
แล้วก็แถลงเสร็จก็บริหารได้เลย
ค่ะ